ขอน้อมกราบ คติธรรม คำสอน ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ อย่าเพิ่งนอนสวดมนต์ถ้ายังไม่ได้ฟังคลิปนี้ นอนสวดมนต์ได้บุญหรือได้บาปมาติดตามรับฟังค่ะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ลูกศิษย์ถามว่า หนูขอถามว่า สวดมนต์บนที่นอนได้หรือไม่คะ หลวงปู่เมตตาตอบว่า ได้จ้ะ เพราะสวดแล้วเตรียมนอนได้เลย โยมจะสวดที่ไหนได้หมด ต้นไม้ก็สวดได้ แต่จิตที่เราสำรวมกาย วาจา ใจ หรืออินทรีย์เรานั้น เรามีความผ่องใสแค่ไหน มีความตั้งมั่นแค่ไหน เขาไม่ได้ห้าม ถ้าจิตเรานั้นมีความตั้งมั่นศรัทธา เราจะสวดที่ห้องนอน หรือเรือนนอนก็ย่อมได้ แต่การที่เรามีห้องพระ หิ้งหอ สำรวมศีล สำรวมอินทรีย์ ใส่ชุดขาวผ้าขาวนี้ก็ดี เพื่อสำรวมกายวาจาใจ เป็นการเตรียมพร้อมอย่างหนึ่ง มันมีกำลังแห่งจิตมากกว่านั้นเอง เข้าใจไหมจ๊ะ การที่โยมนอนไป นั่งไป เจริญมนต์ภาวนาไป ปฏิบัติไป อันว่าที่นอนนั้นมีแต่ความนุ่มนิ่ม มันย่อมทำให้เราเพลิดเพลิน เคลิบเคลิ้ม อยากจะหลับนอนได้ง่าย นี่ถ้าอินทรีย์เรานั้นไม่แข็งแรง ไม่ผ่องใสมากพอ ฉันว่ามันก็คงสวดไม่จบบท เมื่อเรามีข้อแม้ต่อการปฏิบัติ ไม่มีทางที่เราจะเอาชนะขันธมารในกายเราได้ นั่นคือความเกียจคร้านเอาอย่างสบาย ไม่มีใครเลยที่ฝึกปฏิบัติแบบสบาย แล้วจะได้มรรคผล ไม่มีทาง อันว่ากิเลสแล้ว ถ้าเราไม่ทรมานมัน ไม่มีทางหรอกจ้ะที่เราจะชนะมันได้ กิเลสฝังแน่นกับเรามาเท่าไหร่แล้ว นับภพนับชาติไม่ได้ ขนาดที่โยมมานั่งอยู่นี่ก็ยังมีการเคลิบเคลิ้มเลย แล้วภาษาอะไรที่โยมจะไปนั่งบนที่หลับที่นอนเล่า ที่นอนนั้นก็มีวิญญาณอยู่แล้ว เราเคยนอนมาเป็นประจำ มีความเคลิบเคลิ้มได้ง่าย มีความเพลิดเพลินได้ง่าย แต่ถ้าเราฝึกอยู่เป็นประจำ วันละเล็กวันละน้อย อาศัยทำวันละเล็กวันละน้อย ก่อนจะนอนกราบหมอนก็ให้ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เสร็จแล้วก็อธิษฐานกำหนดลมหายใจ ทำจิตให้สงบ จิตที่สงบคือจิตที่ปล่อยวาง ถ้ามันยังไม่ปล่อยวาง ในลำดับแรกให้เรานั้นมีองค์ภาวนาพุทโธ เมื่อพุทโธแล้วรู้สึกว่ามีความง่วงแล้ว จิตมันเริ่มสงบลงบ้างแล้ว เริ่มตกภวังค์แล้ว ปรารถนาอยากจะหลับจะนอน ก็ให้แผ่เมตตาจิตไปบ้าง ในขณะที่จิตที่โยมตกภวังค์ อย่าลืมว่าคนที่จะนอนหลับได้ต้องมีสมาธิ คือมีสมาธิเป็นสมาธิที่มีความสงบ ไม่ใช่สมาธิที่ทำให้เกิดปัญญา เข้าใจไหม สมาธิที่ทำให้เกิดปัญญาเป็นอย่างไร คือสมาธิที่จิตตั้งมั่น สมาธิเกิดจากฌาน แต่ที่บุคคลที่ว่านอนอยู่ สวดมนต์อยู่แล้ว มีความง่วง นั่นเรียกว่าสมาธิกำลังเฉียดฌาน เรียกว่าคณิกะสมาธิ จิตที่มันยังไม่ตั้งมั่นพอ ถ้าตั้งมั่นแล้ว ความง่วงก็จะไม่มี ดังนั้นอาศัยตรงนี้แล เจริญคณิกะสมาธิ ให้มันเฉียดฌานบ้าง สงบบ้าง เผลอไปบ้าง ทำอยู่อย่างนี้ เมื่อรู้สึกว่ามีความง่วงไหม อ้าว ก็พอ จากนั้นให้อธิษฐานแล้วก็นอน ในขณะที่โยมจะนอน ขอให้โยมประคองจิต อย่างน้อยมันยังมีฌานอ่อนๆอยู่ ประคองจิตไว้ หลับไปกับฌาน โยมทำอย่างนี้สำหรับคนที่ขี้เกียจนะ ไม่ใช่ว่าขี้เกียจแล้วจะสร้างบุญกุศล สร้างบารมีไม่ได้ ก็ปฏิบัติแบบคนขี้เกียจ เขาบอกว่าสวดมนต์ในที่นอนได้หรือเปล่า นั่งสมาธิในที่นอนได้หรือเปล่า ได้ ไม่มีใครห้ามทั้งนั้น ดีทั้งนั้น ขณะที่โยมนั้นเปิดธรรมะ เปิดอะไรฟัง ให้ทำจิตเรานั้นให้เกิดความสงบได้ มันก็จะมีผล เป็นฌานทั้งนั้น เพราะจิตโยมจดจ่อแล้ว จิตโยมไม่ส่งออกไปภายนอก จนจิตโยมนั้นตั้งมั่นเป็นสมาธิ เรียกว่าเป็นฌาน เป็นการฝึกสมาธิทั้งนั้น เข้าใจไหม อันนี้แบบคนขี้เกียจ ไม่ใช่บอกว่าขี้เกียจแล้วจะปฏิบัติธรรมไม่ได้ เขาเรียกแบบมีศรัทธายังไม่มาก กำลังปลูกขึ้น เมื่อโยมทำบ่อยๆนี้ พอฌานมันสะสมตัว ศรัทธามันสะสมตัว สมาธิมันสะสมตัว นี่ที่โยมจะเริ่มมีความเพียร มีความศรัทธามาก เข้าใจไหม จะสวดมนต์บนที่นอน จะนั่งสมาธิบนที่นอน ทำได้ทั้งนั้น ขอให้โยมมีศรัทธาเป็นอย่างเดียว ขอให้ได้ทำ มันจะสะสมไปเอง นั่นสำหรับคนขี้เกียจก็จะเป็นแบบนี้ บางคนไม่ค่อยสวดมนต์ แต่อาศัยฟังมนต์คาถาเปิดเอาก็ได้ทั้งนั้น มันเป็นฌานทั้งนั้น แต่ถ้าสวดเองจะเป็นบารมี ถ้าเราสวดขึ้นมาเองจะเป็นบารมี จำไว้นะ แต่ถ้าเราเปิดฟังมันเป็นแค่กุศล เป็นอุบายทำให้จิตมันสงบ แต่ถ้าเราสวดแล้วเป็นทั้งฌาน เป็นทั้งบารมี เป็นทั้งคติ เป็นบารมีทั้ง10ทัศ อะไรมันมากกว่ากันล่ะ ลูกศิษย์ตอบว่าสวดเองครับ ถ้าบางทีเราเหนื่อยก็เปิดให้เทพเทวดาเขาเป็นมงคลก็ดีทั้งนั้น คือมันหล่อเลี้ยงให้จิตเรานั้นอยู่ในความสงบสุข อยู่ในสมาธิได้ ก็เรียกว่าเป็นมงคลทั้งนั้น แต่การสร้างบารมี เราต้องลงทุนด้วยกายวาจาใจ ทำไมมันถึงว่าเมื่อเราลงทุนด้วยกายวาจาใจแล้ว มันเป็นยังไง เมื่อเราอธิษฐานบารมีแล้ว ผลของอานิสงส์ที่เรากระทำไป มันจะให้ผลเรา ดังนั้นแล้วขอให้มีศรัทธาอย่างเดียว ท่านผู้ฟังคะ เชื่อว่าหลายคนคงอยากรู้ว่าการสวดมนต์นั้นมันมีอานิสงส์อย่างไร ถ้าอยากรู้ต้องฟังเรื่องนี้ค่ะ ขอยกพระธรรมคำสอนจากหนังสือหลวงพ่อตอบปัญหาธรรม ฉบับพิเศษเล่ม 4 หน้า 58-61 ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง ที่ได้กล่าวถึงอานิสงส์ของการสวดมนต์ไว้ดังนี้ ผู้ถามถามว่าหลวงพ่อคะ สวดมนต์แบบในใจกับสวดมนต์แบบออกเสียง อานิสงส์เท่ากันไหมคะ หลวงพ่อตอบว่าไม่เท่าหรอก เพราะมันเหนื่อยไม่เท่ากัน อานิสงส์ถ้าแปลตามความหมาย แปลว่า ผลที่พึงจะได้รับ ลีลาการสวดมนต์ในใจก็ไม่แน่ สุดแท้แต่คน บางคนนึกในใจ จิตฟุ้งซ่านใช่ไหม บางคนออกเสียงเหนื่อยเกินไป ในใจดีกว่า ก็รวมความว่าสุดแล้วแต่ ทำอย่างไหน จิตจะมีสมาธิดีกว่ากัน บางคนนึกในใจไม่ได้หรอก จิตฟุ้งซ่าน ต้องว่าออกเสียง ถ้าอย่างหลวงพ่อออกเสียงดังไม่ดี นึกในใจดีกว่า ก็สุดแล้วแต่คนนี่ ผลก็ต้องอยู่ที่ว่า คนใดจิตมีสมาธิดีกว่า และสวดมนต์ได้ดีกว่ากัน ต้องถือตามนั้นนะ การสวดมนต์มีอานิสงส์ใหญ่ สวดน้อยก็มีอานิสงส์ใหญ่ อานิสงส์ใหญ่จริงๆ อยู่ที่เจตนา จิตมีความเคารพในพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระอริยสงฆ์จริง และเวลาสวดมนต์ สวดด้วยความเคารพจริง ถึงสวดน้อยก็มีอานิสงส์ใหญ่ ถ้าสวดว่าเรื่อยเปื่อยไป ไม่ได้ตั้งใจว่าส่งเดช อย่างนี้ว่ามากก็มีอานิสงส์น้อย ทีนี้ถ้าจะถามว่า สวดมนต์กับภาวนา อย่างไหนจะมีอานิสงส์มากกว่ากัน ถ้าสวดมนต์อย่างเก่งก็แค่อุปจารสมาธิ ถ้าภาวนาสั้นๆ จิตเป็นฌานได้แตกต่างกัน ทีนี้ถ้าคนภาวนาส่งเดชก็ไม่เป็นเรื่องเหมือนกัน แต่ภาวนาส่งเดชก็ดีกว่าไม่ภาวนาเลยใช่ไหม ผู้ถามถามว่า หลวงพ่อเจ้าขา คนที่ชอบสวดมนต์ แต่ไม่เคยเจริญพระกรรมฐานเลย แต่อธิษฐานว่าตายเมื่อไรขอไปนิพพานทันที อย่างนี้เขาจะไปได้หรือเปล่าเจ้าคะ หลวงพ่อตอบว่า ถ้าเขากำลังใจดี เขาไปได้นะ ถ้านั่งสวดมนต์ก็กรรมฐานนี่ สวดมนต์อย่างต่ำเป็นอุปจารสมาธินะ ถ้าจิตไม่เป็นสมาธิเราสวดไม่ได้ กรรมฐานไม่ใช่ว่าต้องนั่งหลับตาเสมอไป ที่เขาอธิษฐานจิตว่า ถ้าเขาต้องการไปนิพพานชาตินี้ การสวดมนต์ถือว่าเป็นสมถภาวนาด้วย ถ้าเขาเกิดมีปัญญาคิดว่าการเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ การเจ็บไข้ไม่สบายก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์ ความตายก็เป็นทุกข์ ความทุกข์อย่างนี้ไม่ต้องการมีต่อไปในชาติต่อไป อย่างนี้ตายแล้วไปนิพพานได้แน่ ปัญญาถึง ผู้ถาม เวลาประมาณตี 5 ลูกได้ออกมาวิ่งออกกำลังกาย ในขณะที่วิ่ง ลูกก็สวดมนต์ไปด้วย ตัดขันธ์ห้าไปด้วย มาวันหนึ่งคิดว่า ทำไปทำมา เอ สติจะเสียหรือเปล่า ชักไม่ไว้ใจตัวเอง หลวงพ่อตอบว่า เขาทำถูกแล้ว ไม่เสีย นั่นสติดี นั่นดีมากจริงๆ แบบจงกรม เขาวิ่งนี่ ฉันเคยใช้นะ ใช้ก็สะดวกดี เมื่อก่อนก็เดินช้าหน่อย ต่อมาก็เร็ว หนักๆเข้าในป่าไผ่ วิ่งวิ่งแบบกวดหมานะ วิ่งกวดวัวแต่หนีหมา ปรากฏว่ามีท่านผู้เฒ่าท่านหนึ่ง ย่องแอบไปเห็นเข้าก็ฟ้องหลวงพ่อปาน พระสามองค์วิ่งกันพรึบพรึบไม่เป็นพระเป็นเจ้า หลวงพ่อปานเลยสวดเอาว่า เขาทำในป่าเสือกเห็นทำไม ท่านบอกว่าปากหมา นั่นเขาทำกรรมฐานกัน สังเกตไหม เขาวิ่งเขาไม่ได้วิ่งส่งเดช เขาวิ่งภาวนาไปด้วย นี่เหมาะสำหรับพระที่ไปธุดงค์เหนือคนเดินป่า เพราะอะไรรู้ไหม เวลาเสือกวดเรา เราวิ่งหนี เป็นตัวคุมสติให้อยู่ นี่ทำถูกต้องแล้ว สังเกตไหม จงกรมธรรมดา สมาธิยังไม่เสื่อมเลย ต้องถือว่าเก่งมาก น่าจะฝึกอภิญญา
NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆนี้ค่ะ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ